สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องของแบรนด์ Discovery นะฮะ จะมานำเสนอด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นนะครับนะครับ สามรุ่นนี้นะฮะหนึ่ง สอง สามเนี่ยถ้าสั่งซื้อนะครับ ชุดนี้นะฮะเราจะแถมนะฮะแถมตัววัดระดับน้ำให้ด้วยหนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับแถมให้นะครับ หนึ่งตัวเนี่ยตัวนี้ถ้าไปซื้อต่างหากเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยนะแต่ว่าเราแถมให้นะครับ นี่ครับ เนี่ยสวยงามเห็นไหมฮะ เป็นตัววัดระดับน้ำเนี่ย ตัวแรกก็จะเป็น VTR นะครับ หกยี่สี่ สี่จุดสอง AOE นะฮะ นะครับตัวนี้ระยะทำการเขานี่อยู่ที่ สี่ร้อย เมตรถึง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวที่สองก็จะเป็น VTR สี่สิบหกคูณสี่สิบสอง AOE นะฮะ ตัวนี้ระยะทำการเขาเนี่ยสามร้อยห้าสิบไอ้สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่สามก็จะเป็น VTR นะครับ สามสิบสองนะฮะคูณสี่สิบสอง AOE นะครับ นะครับ ตัวนี้ระยะทำการเขาเนี่ย สองถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่ง สอง สามเนี่ย ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างนะฮะต่างกันที่ขนาดน้ำหนักและก็ความยาวแล้วก็กำลังขยายนะครับเส้นเล็งเขานี่เป็นแบบมินดอทนะครับ เนี่ย ปรับหลาด้านหน้านะครับท่อยี่สิบห้า ปรับบนล่างซ้ายขวาปรับ set zero นะครับ นะฮะ นี่ปรับไฟไฟจะมีด้วยกันสองสีนะครับสีเขียวกับสีแดงปรับความสว่างได้ห้าระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ เส้นเล็งนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยเส้นเล็งเหมือนกันนะครับ เส้นเล็งเขาจะเป็นแบบมินดอทนะครับ เนี่ย เนี่ยเส้นเล็งมินดอทนะครับ เนี่ย ไฟสามสีนะครับ เนี่ยหนึ่งเนี่ย ไฟสองสีนะครับโทษทีครับ ไฟจะมีสีเขียวกับสีแดงนะฮะ ปรับความสว่างได้ห้าระดับนะครับ นี่ครับ เส้นเล็งเหมือนกันนะฮะ เส้นเล็งเป็นแบบมินดอทนะครับ body นะฮะ body เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ย ของแถมนะครับ ตัววัดระดับน้ำหนึ่งตัวนะครับ นะครับ แถมให้นะครับ ทั้งสามตัวนี้นะ ท่อบังแสงนะครับ นะสามตัวนี่มีทุกตัวนะครับ ฝากระดกนะฮะหน้าหลังนะครับ ทั้งสามตัวนะ แถมมาอย่างละชุดนะครับ ฝาเปิดปิดหน้าหลังนะครับ แล้วก็ขานะ ขาเนี่ย อย่างดีหนึ่งคู่นะ ระบุมานะว่าเอาเขาเอาขนาดไหนนะ ทางร้านจัดให้นะครับ เนี่ยน็อตคู่นะครับ ขาหนึ่งคู่นะฮะ ผ้าเนี่ย ผ้าของเขาเลยนะ นี่ครับ เนี่ย สามผืนนะครับ ผ้าของ Discovery เลยนะสามผืนแถมให้นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะฮะสามก้อนนะครับ ถ้าไปซื้อต่างหากนี่ก้อนละแปดสิบบาทนะครับ ของยี่ห้อ Panasonic นะครับ แถมให้สามก้อนเลยนะครับสามก้อนนี้ก็ใช้ได้หลายปีเลยนะครับ คู่มือนะครับ พร้อมใบรับประกันนะครับสามเล่มนะครับ นะครับ สินค้านะครับ ทุกชิ้นนี่นะฮะ มีใบรับประกันนะครับนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ